สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันเหมือนเดิมนะครับ โดยที่วันนี้ก็ยังอยู่กับรถ ขี้โกงเหมือนเดิมนะครับ BZ-176 แต่ว่าวันนี้มาชมคุณเก่งเล่นกันนะครับ The Returner มากับรถ BZ-176 รถ Heavy Tank จีน Tier 8 Premium ที่ ค่อนข้างโกงนะ มีจรวดติดมาด้วยนะครับ แล้วก็มีปืนขนาดมหึมายิงที 700-800 นะครับ 900 ก็อาจจะมีนะ เอาลูกทองมา 20 นัด ลูกปกติ 10 นัดนะครับ ในเกมนี้คุณเก่งอยู่ใน map Highway นะครับ map ทางด่วน เกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ เข้ามาเล่นในเมืองครับ ลายศูนย์ แล้วก็ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 7 tier 8 ครับ มีจอนข้างละ 1 คันเป็นจอน tier 7 ด้วยนะครับ พยายามจะเข้ามายึดจุดเป็นคนแรกนะ ถ้ายึดจุดตรง K0 ได้ก็จะดีมากนะครับ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบ เก่งเข้ามาแล้วนะครับ ไปต่อไหม มีรถคันหนึ่งวิ่งผ่านครับ เป็น 45 TP ซัดเข้าไป 873 โอ้โห กะว่าจะ aggressive ขึ้นไปเล่นด้านหน้าเลยนะ แต่ว่ามีรถวิ่งผ่านแบบนี้ก็ต้อง จัดการก่อนครับ เข้ายึดไม่ได้ครับ แต่ว่าซัดเข้าไปเมื่อกี้เกือบตายเหมือนกันนะ โหลดใกล้เสร็จทำใช้สเคปออกมา ไม่มีใครตรงนี้ครับ แต่ว่ามีแล้วครับ เป็น Jagdtiger Prototype ครับซัดเข้าไปอีก 815 แล้วบล็อก Jagdtiger Prototype ได้ด้วยนะ ดูความโหดร้ายของมันนะ <laughs> แต่ละนัดนี่จุกๆทั้งนั้นนะครับ 4-5 TP ไปแล้วครับคันเมื่อกี้บล็อกสโกด้าครับ ทำใช้สเกลออกมาอีกทีนึงเล็งเพจล่าง ตัวรถ เห็นตัวรถเหลืองๆครับ ลองยิงโอ้ยเข้าเหมือนกันครับ777เหลือเอาไว้แค่8ครับเหลือเอาไว้ให้เพื่อนเอาไปคิวเล่น <laughs> โอ้โห โดนเข้าไปแต่ละดอกนี่แบบปวดจิตนะ ปวดจิตปวดใจ <laughs> เพื่อนดันครับ IS6B ดันนะ KV3 ดันคุณเก่งตามมั่งครับ King Tiger ตรงนี้ครับ ออกมาเรียบร้อยครับแล้วบล็อกสโกด้า T56 ด้วยโอ้ เก็บ King Tiger ไปครับ1คิว เข้ามา aggressive ตรงนี้ครับรอโหลดนิดนึง ออกไปทางขวามี BZ-166 อยู่หลังตึก เห็นท้ายอยู่นิดนึงนะนิดเดียวจริงๆนะ เล็งจนสุด แล้ว โอ้โหโดนครับ เข้าไป693แต่ว่าได้น้อยนะได้ค่อนข้างน้อยนะ600เนี่ย693นี่น้อยไปหน่อย แต่โดนนะโอ้โหเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด โหลดใหม่ครับชะโงกมาฝั่งนี้บ้างนะฝั่งนี้มี Tiger P นะ ทำ angle ออกมาครับ Tiger P ไม่ได้มองทางนี้ก็ เพจล่างโอ้ย900ครับ <laughs> 907โอ้โหแต่ว่าแม่ ยังไงครับตอนนี้สกอร์2-5ทางนี้ยิงเพลินๆนะแต่หันไปดูสกอร์นี้2-5นะครับ ตรงนี้มีช่องอยู่นิดนึงคุณเก่ง ตั้งปืนรอครับ น่าจะเป็นฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะที่เขาดันเข้ามานะ น่าจะเป็นลายรถเร็วหรือเปล่าหรือยังไงครับ2-5ครับตามอยู่พอสมควร ทางนี้ครับ BZ-166 แล้วก็ยังไง AFK หรือเปล่าไม่ครับเรียบร้อยครับ735 damage กับ1 kill เป็น2 kill หนักหน่วงครับแต่ละหมัดนี้หนักหน่วงจริงๆเนี่ยเพื่อนเราครับ IS6B เรียบร้อยครับโอ้โหเข้าไป แหลมเข้าไปอยู่คนเดียว โดนเขาเก็บเรียบร้อยเลยแม่พยายามจะยิงสโกด้า T56 ที่วิ่งผ่านนะเห็นแต่หัวนะไม่โดนนะครับ ไปไปมามานี่ตรงนี้ในเมืองก็ หนักอยู่นะฮะ เพื่อนก็ ไปละหลายคนนะ ตอนนี้เหลือแค่คุณเก่งกับ T832 ซึ่ง T832 ของเราก็ เลือดเหลืออยู่น้อยซะเหลือเกินนะ คุณเก่งพยายามจะออกมาล้วงสักนิดนึงนะครับแหมเพราะว่านัดหนึ่งนี้ก็ ทำเอาเกือบตายหรือว่าอาจจะเดี้ยงได้เลยนะสโกด้าครับเต็มท้ายไปครับ787ครับ โอ้โหเลือดลดฮวบ เลือดลดฮวบนะเกือบตายนะ ถอยกลับมาเอาซากของ BZ-166 เนี่ยแหละบังนะครับ อาร์ตี้เราเก็บไทเกอร์พีไป เอาไม่ใช่นะ ไทเกอร์พีเราเขาเก็บอาร์ตี้เรานะ <laughs> แม่ตอนนี้ ดูแย่ครับดูแย่ตรงเนี้ยเหลือคุณเก่งคนเดียวนะ นอกนั้นทีมก็ไปซุกอยู่แถวแถว E0 กันหมดเลย วิ่งผ่านตรงนี้เห็นไทเกอร์พีครับมีช่องอยู่นิดเดียวนะ ยิงยากอยู่ อ้าวสโกด้าครับมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปครับ โผล่มาแบบนี้เรียบร้อยครับเก็บสโกด้าไปครับ3 kill ครับ คุณเก่งพยายามจะกลับไป regroup กับเพื่อน last spot ตรงด้านหน้าตรงนี้เป็นซู122ครับ เห็นแล้วนะ ออกมาไม่ทันครับแม่แต่ว่ามีลีโออยู่ครับไกลๆครับโหระยะ ไม่โดนนะครับไม่โดนนะ มีสกอร์เปียนด้วยโอ้โห ฝั่งนั้นนี่เขาดันตรงนั้นกัน เยอะมากนะ สกอร์เปียนครับตรงนี้ครับ เห็นอยู่นะครับ โอ้โหเต็มๆครับ894โอ้โห หนักหน่วง หนักหน่วงเลย ดันเข้าไปอีกครับ ซู122แหมตอนนี้เหลือเพื่อนอยู่คนเดียวซาลาดิน อยู่กับจอนนะจอนโดนไปแล้วครับโอ้โหเหลือซาลาดินกับคุณเก่งนะคุณเก่งเลือดยังเหลือแบบ เต็มอยู่เลยนะ ซู122ครับ รอมานานครับ788แล้วบล็อกได้แบบสบายๆครับแต่ว่าโดนโปเกโต้ด้านข้างครับ1นัดเข้ามา นัดที่2นี่แค่แท็กเหลืองๆเอ้าลีโอด้านหลังครับยิงไม่เข้าครับ รอโหลดก่อนครับ หาที่แอบๆหน่อย โหลดใกล้เสร็จครับออกมาบวกกับลีโอครับเต็มท้ายไปเรียบร้อยครับเก็บลีโอไปครับแต่ว่าโดนโอ้โหโปเกโต้ด้านข้างโดนสกอร์เปียนด้านข้างอีกรอโหลดครับยาวๆครับอาจจะต้องเก็บโปเกโต้ก่อนครับ โอ้ยโดนไฟไหม้ครับโอ้โหงานนี้เรียบร้อยครับโอ้โดนลุมรอบทิศแบบนี้ เป็นใครก็ไม่เหลือครับแม่ ในเกมนี้นี่ยิงมันสะใจเหมือนเดิมสำหรับคันนี้นะฮะ BZ-176 นะโอ้แต่เสียดายแพ้ไปนะเพราะว่า เหลือเยอะกันซะเหลือเกินนะโดนลุมไม่ไหวจริงนะครับก็ M แตกไปครับได้เอทแทงเกอร์นะครับแล้วก็ได้ High Caliber มาด้วยนะครับได้เงินมา 340,000 เลยนะโอ้โหเยอะมากเลยนะครับขนาดแพ้นะแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ 4,493 ยิงไปทั้งหมด 8,640 เลยนะโอ้โหโหดมาก 4 คิวด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,216 อันนี้คือแพ้นะได้ค่าประสบการณ์ถึง 1,200 เลยนะ ยิงไป 14 นัดเข้าเป้า 12 เจาะเกราะ 12 นะครับ แล้วก็ damage รวม 8,600 มีบล็อกไป 2,000 กับ 40 แล้วก็ assist อีก 459 บัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 11,000 ค่ากระสุน 100,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 26,000 ครับก็เหลือเงินมาใช้ถึง 200,000 ครับเหนาะเลยเป็นรถที่โหดมากๆนะฮะ Heavy Tank ของจีน tier 8 คันนี้ BZ-176 แล้วก็ในเกมนี้เล่นได้สะใจเล่นได้มันมากนะสำหรับ คุณเก่ง The Returner ก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะสำหรับคุณเก่ง The Returner นะครับสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ